ครับ
สวัสดี
ดีครับ
ดีค่ะ ที่นี่ชิบิคาเฟ่
อินใช่ไหมครับยินดีต้อนรับครับลูกค้าสวัสดีครับลูกค้ารับบัตรจอดรถนะครับเช็คเอาท์แล้วค่อยคืนที่ป้อมหน้านี้นะครับลูกค้าขับรถผ่านโรงเรียน
อ๋อโอ้ยคนเต็มเลย แดดกำลังดี
Balcony บอก
courtyard
courtyard
โอเคอ่ะ
ที่
3 3 2 1
นี่คือ Balcony อะไรนะ
courtyard
ละคร พ่อไม่มาใช่ปะ
ก็นี่ไงเขาถือปืนเลเซอร์กันอยู่เห็นเปล่า
เห็นนะเห็นนะ
ข้างล่างเป็นเลเซอร์ ส่วนฮาร์เบอร์แลนด์เข้าชั้นฮาร์เบอร์แลนด์จะมี2ชั้นนะฮะ
สามใช่ปะ
วันนี้เรามาอยู่ในโรงแรม Balcony โรงแรมนี้ ก็อยู่ที่ศรีราชาที่นี่เนี่ยจะมีความ ทำมาเพื่อรับลูกค้าญี่ปุ่นมากๆที่นี่จะมีคน ญี่ปุ่นอาศัยอยู่เยอะสังเกตง่ายๆเลยจากหน้าห้อง จะมี ที่เก็บรองเท้าครับเจอกับทางซ้าย ที่เป็นที่ทำอาหารนะครับ ถ้าเป็นสไตล์ญี่ปุ่นจริง มักจะมี มาครบเลย ทั้ง ไมโครเวฟ นะครับ มีเขียงด้วย เตาไฟฟ้า นะฮะ มีดนะอะไรก็ว่าไป ที่ดูดควันนะฮะ แล้วก็มีซิงค์อันนี้ได้ความรู้สึกว่าเป็น สไตล์ญี่ปุ่นจริงๆนะ ตู้เย็นนะเป็นตู้เย็นแบบใหญ่ แต่ผมชอบมากๆก็คือเก้าอี้ทรงนี้ฮะ ดูนะครับว่าเก้าอี้ทรงนี้สวยแค่ไหน เก้าอี้ตัวนี้สวย ที่นี่เขามี facility เยอะมากๆเลยมีทั้งฮาร์เบอร์แลนด์มี สนามเด็กเล่นมีสวนน้ำอะไรแบบมีครบมากๆเลยครับเข้าไป มันก็คือห้องแนวคอนโดอ่ะ นี่ญี่ปุ่นไหมฮะ ญี่ปุ่นจริงนะเนี่ยญี่ปุ่นจริงต้องเป็นแกรนิตแบบนี้ นะครับ ภูมิใจนำเสนอเลยก็คือห้องน้ำที่นี่ ดูดีมากนะฮะ แล้วก็ที่โถ สุขภัณฑ์เนี่ยนะฮะ จะเป็น สไตล์ญี่ปุ่นด้วยนี่มันก็จะมี แบบนี้เหมือนที่เราไปที่ญี่ปุ่นเลย นะครับเมื่อกี้ลูกผมมา เขาก็ชอบมาก <laughs> นะ เป็นส้วมไฟฟ้า ที่มี ที่ฉีด ที่เราปรับได้นะ เราอยู่ที่ส่วนของสวนน้ำด้านบนนะฮะ จะมีสระ แล้วก็จะมีสวนน้ำด้านล่าง สวนน้ำด้านล่างโอ้โหสวนน้ำด้านล่างเนี่ยน่าเล่นมากๆเลย แต่มันร้อนครับเพราะว่ามัน ร้อนจริงๆครับ ร้อนจริงๆครับเพราะตอนนี้มันคือแดดแบบ บ่าย 3อะ Harbor Island เงยหน้าขึ้นมาหายใจด้วย อ๋อติดฟินแบบนี้เหรอ เป็นเหมือนฉลามเลยนะเนี่ย น่ากินสุดๆอ่ะบอกเลย มีโต๊ะใหญ่
แม่เอาสีใส่มา
อิ่มมาเลยใช่ไหม
อืม แล้วก็
นี่ฟ้า มันนี่ ทั้ง เวลาเดย์ แต่ว่าอันนี้ มันก็คือ
อ๋อจะมาขึ้นอันสูงใช่ไหมล่ะ
มาดูก่อน แล้วข้างหลัง นี่
แล้วเข้าให้ไวนะ ดีนะ เปิดทางเดียว
เฮ้ยมีลูกบอล แต่ไม่มีบอลอ่ะบอล
คิดว่าน่าจะมีนะรอแป๊บนึง